ขวามือนี่สุดนี่ชื่อจังไดนี่
อีปุ๋ย
อันนี้ปุ๋ยขยับไปแล้วพูน
อีน้อย
เอาปุ๋ยแล้วก็น้อยตัวพูนตัวไกลๆอันเนี้ยอันเดียวเด้ออันแม่เอิบ
อันนั้นแม่บักเอิบ ครับ
อันนี้ปุ๋ย
ครับ
อันนี้หยังก็
นี่อันนี้ปุ๋ย
อันนี้ปุ๋ย
อันนี้น้อย
ปุ๋ยน้อย
อีนี่อีเข็ม
อันนี้เข็ม
ครับ
อันนั้นเด้
อันนั้น
อันพุ่นอันพุ่นนะ
แม่บักเอิบ
เอิบ
แม่อีน้อย
แม่
พ้อกันอีกแล้วครับ ใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬ พากินเที่ยวเล่น โดยการสนับสนุนของศรีเมืองแกนรีสอร์ท รีสอร์ทตั้งอยู่อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ พาพี่พาน้องมาหาเลาะครับ มาเบิ่งพ่อตู้ณรงค์ ยายสำราญครับ เลี้ยงงัวลูกผสม ระหว่างกิ๊ปอกับงัวพันธุ์พี่น้อง ขาย ถ้าเลี้ยงแต่งัวแต่กิ๊ปอนี่มันก็สิราคาบ่หลายครับ ก็ต้องลูกครึ่งครับ ขายง่ายพี่น้อง ขายไปใส่งานแต่งงาน งานบุญงานบวชหยังก็ว่ากันไปนะครับ อยู่บ้านนาคำมูล ตำบลนาทับไฮครับ อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับ เป็นข้อมูลในการเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย ครับ เบิ่งนำกันครับ
งัวมาจักปีแล้วตา หัวแต่ 3 ปี ตอนแรกๆ เลี้ยงจักแม่ตอนแรกๆ เลี้ยงสามแม่ สามแม่ บัดมันก็ออกลูกมาเรื่อยๆ ตอนนี้มีจักปีแล้วตอนนี้ มีจักตัวแล้ว ตอนนี้มี 10 แล้ว จากสามแม่น่ะนะ โอ้ 10
ตอนนี้มี 10 ทั้งน้อยทั้งใหญ่
เทิงกกตัวเก่าพร้อมมาต่อสามแม่ แล้วก็ลูกมัน เลี้ยงมา 3 ปี
แต่ว่าลูกของแม่มันก็ออกลูกนะ
สามตัวซื้อมาสามแม่ ครับ ตอนนี้ได้ 10
ได้ 10
ได้ 10
ตัว 11 ขายไปตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ ขายไปตัวหนึ่งแล้ว
ครับ
ถ้าบ่ขายก็ 11 ตัว
ครับ
โอ้ บ้านนี้ก็บอกไม่รู้ตา บ้านเฮานี่อยู่นี่
อยู่เนี่ย
เออ
นาคำมูล
บ้านนาคำมูล ตำบล
ตำบลนาทับไฮ
ตำบลนาทับไฮ อำเภอรัตนวาปี
ครับผม
โอ้ ตาเฮ็ดสวนยางพร้อม
โอ้ สวนยาง สวนยางผู้อื่นนะครับเนี่ย
โอ้ มาอยู่นำเขาเจ้า แบ่งจังไดบ้านเฮา
บ้านเฮา เจ้าหนึ่งก็ 64
ครับ
เพราะว่าเจ้ายางสี่เอาหก เพราะว่าคนเกลียดเสียสี่
ครับ 60 40
ครับ
โอ้ แต่ว่างัวนี่บ่เกี่ยวกันเลย
เพราะว่างัวนี่เฮาเลี้ยงปันกันสองแม่ แม่หนึ่งเป็นของผม
สามตัว
ครับ
ของเจ้านี่แม่หนึงอีกสองแม่เป็นของผู้อื่น
ครับผม
แบ่งลูกกันบ่
แบ่งลูกกันสองโตแต่ว่าตกของผมผมมาเสริมนะเพราะว่าอย่างมันราคา
อ๋อเอาของเจ้ามาเสริม
ครับ
สองแม่นี่แบ่งกัน ปีละลูก
ปีละลูก
ปีละลูกโอ้ครับเลี้ยงมา3 ปีเนาะ
ครับ
เพิ่นพันธุ์หยังละตานี่
โอ้มันงัวธรรมดาแต่ว่า
ว่ากิปอบ้านเฮานี่บ่
ครับกีปอครับเป็นแท็กกลางจักหน่อย
จะกลางยังน้อยถ้ากิปอมันจังน้อยกว่านี้เนาะ
ครับ
ซ้ำแม่นี่เท่าใดแม่นี่
ก็16 17แล้วครับ
โอ้ปานนั้นบ่โอ้บ่ธรรมดาอันนี้ได้เท่าใดในปีนึงยังนี่
ครับ
หรือปีกว่า
อันนี้ได้น้องพอดี
ปีกว่าบ่นี่
ครับได้น้อยนี่น้องมันน้อยๆเนี่ย
โอ้
สีแดง
ปีกว่า
ครับ
ปีหรือสองนี่
ปีปลาย
ปีกว่าที่2 ปีเนาะอันน้องมันได้เท่าใด2 เดือนบ่น้องมัน
น้องมัน ที่2 เดือนวันที่28
โอ้สิฮอดนี่เห็นบ่ตา
ครับ
อืม
2 เดือน
อยู่กับยาย
ครับอยู่กับยาย
สองเจ้ากรีดกันสองคนเลยเนี่ยนะ
บอครับมีอีกเจ้าหนึ่งพ่ออย่างอยู่นี่มัน50 ไร่ขีดคนละเศร้า
ครับ ท่าเขาท่าตา
มันอย่างมันมีราคากันเลย
เฒ่าแก่คนทางไหนล่ะเฒ่าแก่เพิ่นเฒ่าแก่ส่วนยาง
อยู่เวียงจันทน์
เบงจานเบงจานพูนติดแม่น้ำของเพิ่นเนาะ
ครับ ที่แม่น้ำโขง
แม่น้ำมูลเพิ่นเนาะอ๋อ
ครับเขาเจ้าติดฟังโขงเขาเจ้ามาซื้อเขาเจ้ามันมาซื้อไว้แต่ก่อนมันไม่สวนอย่างเนาะเขาเจ้ามันอยู่ทางในเขาเจ้าไม่เห็นที่ถือเขาเจ้าเลยมาซื้อถิ่มไว้ถิ่ม้ไว้
โอ สมัยก่อนมันมาซื้อที่แถวนี้ไว้
ครับ
ครับ ตาก็มาเลี้ยงอันงัวเสริมน้ำบางทีมันขายยังไงขี่มันน่ะถุงหนึงนั่น
ถุงละ50ครับน่ะ
โอ้อยู่ใส่ก็50เนาะถุงละ30 โลถุงอันนั่นเนาะถุงเข่าอัน
ถุงเอาถุงปุ๋ยวากันเลยสีดำๆจังน้อยมัดปากกันเลย
เออถุงปุ๋ย ครับกอกเองบ่หรือจังได
กอกเอง
ครับ บัดนี้หญ้าซุมนี้เฮาไปหามาได้ใส่หญ้ามันดิตานี่
เดี๋ยวนี้หาน้ำห่วยเพราะว่าน้ำมันแห้งเด้ ฝนตกมามันเกิดหญ้าป้องแล้วมัน
โอ้ เฮาก็มาเกี่ยวเอา
ครับเอาเครื่องไปตัด
นอกจากนี้เฮามีฟางมีหยังให้มันอยู่บ่หรือว่าเกี่ยวอย่างเดียว
มีฟางเนี่ยกินหญ้านี่แน่
อ๋อสรุปคือเกี่ยวหญ้าให้มันเอา
ครับ
10แม่10โตเนาะบ่แม่น10แม่
10 โต
10โตขายไปแล้วขายไปแล้วตัวหนึง
ไปแล้วตัวนึง ครับ
งัวเจ้าของบ่ตา
ครับง้อเจ้าของ
ครับโอ้
เพราะว่าแบ่งออกจากเขาเจ้าก็ขายไปน้ำนะ
ครับครับครับ
เพราะว่าที่เอาไว้แต่มันบ่ไหวเด้มันเกี่ยวแต่หญ้าเนาะ
อืม
แบบว่าเลี้ยงบ่ได้ออกไปล่ามได้อยู่กับนี่เลย
ครับบ่เอาไปใช้
บ่ครับ
งามมันก็ให้มันเข้าหันยุ่งกับบ่กัดมันตัวนั้น
ครับ
ยุ่งหลายบ่นั่น
นุ่งโง่กลางคืนมันหลายอยู่เพราะว่าอยู่ในสวนยาง
ครับแม่นยุ่งกับตัวน้อยๆติยามมันกัด
ครับผม
กัดกินเลือดเต็มแล้วค่อยเห็น
ครับ ว้ายเด็กใครเอาป้องไปเขาได้แล้วแต่ออกบ่ได้บ่นี่
เออผมว่าจะเข้าไปถ่ายเอางัวผมเข้าไปจังได๋เนาะ
พูดไปบ้านเลยครับ เพราะว่ามันจังกันนั่น
ครับ บ่ โอ้มีซื้อมันบ่แต่ละแม่แต่ละแม่นี่
มีอยู่ครับ
มาบอกแหน่มันซื้ออย่างแน่นี่ตัวนี้ขวามือนี่ชุดนี่ซื้ออย่างไรนี่
อีปุ๋ย
อันนี้ปุ๋ยขยับไปแล้วพูน
ครับ อีน้อย
เอาปุ๋ยแล้วก็น้อยตัวพูนตัวไกลๆอันเนี้ยอันเดียวเด้ออันแม่เอิบ
ครับผมอันนั้นแม่บักเอิบ ครับ
อันนี้ปุ๋ย
ครับ
อันนี้ยังก็
นี่อันนี้ปุ๋ย
อันนี้ปุ๋ย
อันนี้น้อยอีน้อย
ปุ๋ยน้อย
อีนี่อีเข็ม
อันนี้เข็ม
ครับ
อันนั้นเด้
อันนั้น
อันพุ่นอันพุ่นนะ
อันนี้ แมวเอิบ
เอิบ
แม่อีน้อย
แม่อีน้อยโอ
ครับผม้
ซื้อลูกซื้อน้อยกับเมียอีน้อย
ครับ
มีแต่ตัวงามตัวนี้
แม่อีน้อย ครับ
20,000ได้อยู่เลยนี่เนาะ
ครับเพราะว่ามันอัน ผมเอาอัน ปศุสัตว์มาสม
โอ้เป็นลูกครึ่งลูกยังไปแล้ว
ครับลูกครึ่งเพราะว่าเขาเจ้าว่ามันฉี
มันเป็นไง
ง่ายเลี้ยงความทนทานของการนะ
ข้อมันก็สะอาดเด้เนาะตาเนาะ
ครับ
บ้านนี้เฮาผสมยังไงบ้านนี้ ละ
ผสมให้เขาเจ้ามาสอดเหรอครับ
โอ้ให้เขาเจ้ามาเขาเจ้าคิดยังไงล่ะฮึ
600
ติดบ่ติดก็600บ่หรือต้องติดอย่างเดียว
บอกเขาเจ้าต้องมานำ
โอ้มาเบิ่ง
ต้องมานำเพราะว่าเขาต้องโทรไปหามันขึ้น
ครับอ๋อมันขึ้น
20 มื้อมันก็ขึ้นแล้วนะ
มันจะเป็นในลักษณะของงัวขึ้นมันเป็นสัตว์นี่
มันก็โค้มหน้าโค้มหลังแล้วเนาะ
โอ้มันไปโค้มตัวนั้นโค้มตัวนี้จังซี่เห็นบ่
ครับ หญ้าบ่กินแล้ว
หญ้าบ่กิน
ครับ
โอ้ ตาก็ตาเนาะตาเนาะ เลี้ยงงัวเงินแสนเนี่ย
เลี้ยงไปซะแล้วว่ามันอย่างบ่มีราคา
มัน
เลี้ยงไก่เสริมไปน้ำแน่
ไก่โลจักบาทซุมื้อนี่
ไก่โลละ100อยู่เขามาเอานะ
ก็จะมาเอาฮอดพี่ละติ โอ้
แต่ว่าไก่กับบ่ได้แค่เขาก็ปล่อยยาซะก่อนเพราะว่ามันปวกหลายเด้ช่วงนี้มันฝนตก
โอ้มันหาอยู่หากินมันมาเนาะตาเนาะ
ครับ
โอ้ดียายสวัสดีครับสวัสดียายไม่เยี่ยมตาเราขี่รถผ่านมาพอดี มาถ่าย การเลี้ยงวัวของเรา ถ่ายแม่นิดหน่อยก่อนเดี๋ยวค่อยไปถ่ายเอาไก่ตาดอก โอ้น้องงามเนาะตานี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะตานี่ อาชีพสุจริตเนาะ
ครับผม
เอาไว้ผู้นั้นผู้นี้ก็เจ้าศึกษาเรียนรู้ตาเอ้ย ซุ่มนี่มีซื้อว่าไหนน้อยๆซุ่มนี่
นี่ครับอีเข็มนี่บอกไปแล้วอันนี้อีน้ำอ้อย
น้ำนี่น้ำอ้อยเนาะ
ครับผม
อันนั้นเข็ม
ครับ
พูนซื้ออย่างไรเนี่ยพูน
อันนั้นอีบัวลอยครับอี ตัวน้อยๆอันนี้ไข่หวานกับบักเลมโบ
โอ้ไผ่หวานกับแลมโบ้
ครับ ครับอีน้ำตาล
น้ำตาลน้ำอ้อย
อันนี้บัวลอยเนี่ย
บัวลอย โอ้ห้องซื้อนี่หูจักความมันยังเลยแลนมาหาเจ้าของเลย
ไปไปไป
โอ้บอกเขาว่าเขาเลย
ไปไป
โอ้
ไปไปไปเร็ว
หูจักความเด้พี่น้องเอ้ยงัวแบบนี้ บอกเขาข้อกับเขา กำลังจะเป็นแพงนะยายเนาะ
ไปแม่ แลมโบไปไป มันเหลือกหลาย มันบ่เอาคอกให้มันบ่ได้ดอก มันก็อิ่มแล้ว
มันได้ที่ว่ามันดูดเลือดนั่นแม่นบ่โตคือกันกับมันตัวใหญ่กว่าแมงวันเลี้ยงวานบ่ที่ เขาเอิ้นหยังก่อนเงือกติ
ตัวเลียก
เลือก บ่เลือกว่าติ โอ้
มันตัวใหญ่เด้ใหญ่วันเนาะ
ครับ อยู่ รัตนาเฮานี่ล่ะ ผมขี่ผ่านมา ผมเลยเห็นงัวตาเลาหลาย ผมเลยมาถ่ายเอา
เลี้ยงบ่ได้ย่างจักเทื่อ
ไป ไป ไป
ครับ ครับ ครับ
ปลูกหญ้าหั่น 4 ไร่นั่นน่ะ
ครับ โอ้ จะแม่นน่าฮักเนาะ นี่แหล้วความสุขเนาะ แม่นบ่ ลูกหลานไปไสหมด คือบ่มาเลี้ยงแน่ลูกหลานนั่นน่ะ